เขาเรียกว่าพี่หมดนะฮะพี่แป้งนะครับคุณนนท์พันธ์ล่ำซำเนี่ยเพื่อเกิดการคิดเพื่ออะไรคำว่าราชอาณาจักรผมเน้นเรื่องของการบริหารเชิงยุทธศาสตร์เขาจะให้เป็นนักยุทธศาสตร์ระดับสูง
ไอ้หลักสูตรเนี้ยมันทำเพื่ออะไรท่านจุมพลอบรมรุ่นไหนครับวปอ
ผมรุ่นวปอเรียกสั้นๆคือ54คือปี2554
คือเขาเรียกตามปีนั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
รุ่นนั้นเพื่อนร่วมรุ่นท่านจุมพลที่อาจจะมีชื่อเสียงที่คนรู้จักมีใครบ้าง
เอาดังๆแบบเป็นพลเรือนแท้ๆเลยนะพี่แป้งผมเนี่ยนะครับวปอเขาเรียกว่าพี่หมดนะฮะพี่แป้งนะครับคุณนนท์พันธ์ล่ำซำเนี่ยหลายคนพี่วิจารณ์อย่างเงี้ยนะฮะท่านเป็นปลัดกระทรวงอย่างเงี้ยเก่งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยนะครับแต่คนอื่นยังมีอีกเยอะรุ่นผมเนี่ย300กว่าคนมีทั้งการเมืองมีผู้พิพากษามีสารพัดมีรัฐมนตรีก็มีตอนนี้ นะครับก็ไปช่วยอยู่ตอนนี้ก็มี
ปัจจุบันยังติดต่อสื่อสารยังเป็นเพื่อนมีกรุ๊ปไลน์อะไรกันไหมฮะ
ยังเลี้ยงรุ่นทุกปีตลอดครับอันนี้เป็นธรรมชาติของการเรียนทุกหลักสูตรนะ อย่างที่เรียนนะเพื่อนเรียนรุ่นสามผมยังเลี้ยงรุ่นกันอยู่เลยก็ลักษณะเดียวก็ไม่ต่างจากวปอ
ตั้งเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยม
ใช่
ก็ยังคบกันอยู่เพื่อนวปอที่มารู้จักกันก็ยังคบกันอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เคยได้ประโยชน์อะไรจาก connection สายสัมพันธ์จากวปอไหมครับ
ต้องแยกแยะกันก่อนนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้เก่งในทุกเรื่องเราไม่ได้รอบรู้ทุกเรื่องวปอจะเป็นตัวตอบโจทย์ชื่อเขาบอกแล้ววิไลป้องกันราชอาณาจักรแต่ละคนเนี่ยถูกรวบรวม คัดสรรจากคนพวกนี้ถ้าถามผมบอกว่าคนที่อยู่แถวหน้าหรือคนเก่งของทุกหน่วยงาน และภาคเอกชนเข้ามาร่วมกันเป็นรุ่นเดียวกันเพื่ออะไรเพื่อเกิดการคิดเพื่ออะไรคำว่าราชอาณาจักรนั้นกระบวนการในการดำเนินการในการสร้างเนี่ยเขาก็จะมีหลักสูตรเพื่อจะตอบโจทย์นั้นวปอจริงๆเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการบริหารเชิงยุทธศาสตร์เขาจะให้เป็นนักยุทธศาสตร์ระดับสูง ด้านนั้นไปนะครับแต่พอมาถึงระดับมินิเนี่ยก็ไปอีกตอนหนึ่งแล้วนะเพราะว่ามันช่วงวัยนะของคนในปัจจุบันที่จะมาประสบความสำเร็จในการทำงานในยุคนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น พลเรือนทหารตำรวจเนี่ยนะแม้กระทั่งเอกชนเนี่ยผู้สำเร็จ ในองค์กรในสังคมมันอายุลดลงลดลง นั้นการเมืองก็เช่นเดียวกันการเมืองต้องยอมรับนะครับว่าการเมืองเขาเป็นตัวแทนจากภาคประชาชนมาเพราะฉะนั้นกระบวนการในการที่จะเข้ามารับรู้เรื่องราวโดยเฉพาะทางกองทัพเนี่ยโดยเฉพาะ วิไล ป้องกันราชจักรโดยสถาบันป้องกันประเทศเนี่ยเขาก็คิดตรงนี้มานานแล้วตั้งแต่รุ่นท่านวรพลเนี่ยนะเป็นผู้บัญชาการทหารสุดเนี่ยนะ
วสสครับ
ท่านเป็นสวอยู่ตอนนี้ท่านคิดตั้งแต่ต้นนะแต่เมื่อตอนนั้นท่านจะเอารุ่นเด็กๆเลยนะเหมือนนั้นใหม่ๆเข้ามาเลยถ้าจบมาใหม่ๆปรากฏว่าสิ่งที่มันหายไปคือว่าประสบการณ์ การทำงานยังไม่เห็นพอแต่พอนี้พอเริ่มยุคนี้จะเห็นได้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จมันอยู่สัก30 กว่าๆถูกไหมฮะ
เทรนด์มันเปลี่ยน
ใช่มันเปลี่ยนนักการเมืองจะเห็นได้ว่าที่เข้ามาตัวนี้หลายหลายท่านเนี่ย ประสบความสำเร็จในเวทีการเมืองเวทีธุรกิจ โดดเข้ามาเล่นแต่สิ่งที่อันที่ขาดเราคือความรอบรู้และประสบการณ์ในเรื่องอื่นๆที่ท่านไม่รู้เขาก็จับเปิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาปีนี้เราใช้เกณฑ์
ถึง 42 จึงเรียกกันว่าเป็นมินิวปอแต่
35 ประมาณนั้น นะครับ มินิวปอแล้วก็เหลือแค่สัก6 เดือนพอ
ท่านจุมพลพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าจริงๆมันมีที่มาที่ไปนะจะพยายามลดอายุแต่ว่าวปอใหญ่ซึ่งเกณฑ์ก็คือ50ขึ้นไปถูกไหมครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยพลเรือนถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะ40 กว่าอย่างคุณแป้งเนี่ยนะฮะตอนที่ผมเรียนนะตอน
40 ปลายๆ
อายุเนี่ยมันจะเปลี่ยนเกณฑ์นิดๆหน่อยๆนะฮะแต่อยู่ปกติประมาณ50 กว่านะฮะไม่เกิน55ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็ลงมาถึงพลเรือนที่อยู่ประมาณสัก 40 เศษๆใช่ครับ
ก็คือไม่ว่าจะอยู่ เอกชน อยู่การเมืองอยู่ราชการก็จะเป็นระดับผู้บริหารระดับสูงแล้ว
ใช่ครับอย่างคุณแป้งเนี่ยห่างจากผม8 ปีอ่ะ ถ้าเป็นพลเรือนแต่ผมเป็นทหาร
อ๋อในเชิงอายุ
ผมเนี่ยตามรุ่นตามปีเลยทหารจะเข้าตามอายุปีของตัวเองเลยเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้
ครับส่วนมินิวปอก็จริงๆมีความพยายามจะคิดมาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับ
ท่านจุมพลก็ช่วยอธิบายแทนว่าไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อคุณนุ้งอิงโดยเฉพาะนะ
ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่นะครับ
อาจารย์เคยผ่านการอบรมอะไรบ้างถ้าวปอใหญ่เข้าใจว่าอาจารย์ยังอายุไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่อาจารย์เคยผ่านอะไรมาบ้างครับเพื่อจะเล่าว่าเอ๊ะเวลาเขาไปอบรมเนี่ยเขาต้องการอะไรกัน
คือถ้าลายของการเรียนหลักสูตรทางทหารเนี่ยถ้าจะเชื่อมไปถึงวปอเนี่ยลดหลั่นลงมาก็จะเรียกว่าวิทยาลัยเหล่าทัพนะวิทยาลัยการทัพเนี่ยผมจบวิทยาลัยการทัพบกนะครับเมื่อ
คือก็เป็นหลักสูตรของกองทัพบกเอง
ของกองทัพบกเป็นหลักสูตรสูงสุดของกองทัพบกนะครับผมเรียน ปี 65นะครับ1ปีระยะเวลาประมาณ10 เดือนนะฮะก็แน่นอนครับคือว่าวิธีการเรียนต่างๆเนี่ยของบเหล่าทัพเนี่ยจะคล้ายๆกัน นะเพื่ออะไรเข้าไปเรียนในเรื่องยุทธศาสตร์ความมั่นคงซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะปรับไปตามบริบทนะครับโดยเฉพาะภัยคุกคามรูปแบบใหม่เนี่ยโดยเฉพาะพวกฝ่ายพลเรือนหรือพวก พนักงานรัฐวิสาหกิจระดับสูง ในระดับหนึ่งนะครับที่จะเติบโตได้เป็นสูงสุดเบอร์1เบอร์2ขององค์กรเนี่ยจะเข้ามาเรียนในวิทยาลัยเหล่าทัพเหล่านี้
ใช่
นะครับก็เป็นการเพื่อสร้างความร่วมมือ
อาจารย์ถามจริงเขาเรียนกันจริงๆเขาสอนกันจริงๆใช่ไหมไม่ใช่ไปแค่เช็คชื่อแล้วก็กลับบ้านได้เพื่อนไปปาร์ตี้กันอย่างนั้นว่ะ
นะครับ เรียนจริงๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับคือเราย่องยอมรับที่ผ่านมามันมีภาพสื่อออกไปมันก็จะมีกิจกรรมเหลวไหลเชิงบุคคลเนี่ย
เดี๋ยวก็ตีกอล์ฟเดี๋ยวก็ไปเที่ยวต่างประเทศมีปาร์ตี้
อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็นเรื่องสายสัมพันธ์นะครับเพราะแต่ละรุ่นเนี่ยเขาบางทีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ก็ไม่เหมือนกันคุณวราวิทย์บางรุ่นเขาก็จะเน้นเรื่องสายบุญไงมอบทุนการศึกษาไปตามพื้นที่ธุรกันดารตามโรงเรียนเราก็เห็นว่าวปอรุ่นไหนรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นนะแล้วแต่รุ่นบางครั้ง ผู้คนประชาชนไปเสพพื้นที่บางทีเฮ้ยเขาเรียนอะไรแต่จริงๆเนี่ยอย่างถ้าคุณวราวิทย์ถามผมเรียนผมไม่เคยขาดนะ
วิทยาลัยการทัพบกที่อาจารย์ไปเรียนเนี่ยนะ
ผมไม่เคยขาดใช่ ผมมาเรียนทุกวันนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยก็เลยอยากจะรู้ว่าวิธีคิดของทหารเนี่ยเขาคิดอะไร และสิ่งสำคัญเนี่ยเอาจริงๆนะประโยชน์เนี่ยคือมันเป็นพื้นที่การเปิดการพูดคุย ถ้าจะพูดอย่างแบบให้มันดูดีก็คือบางครั้งเนี่ย บางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิวาทะหรืออะไรความขัดแย้งเชิงสร้างสรรค์ นะครับไม่ว่าเรื่องวิธีการมุมมองการป้องกันประเทศรักษาผลประโยชน์ของชาติ หรือรสนิยมทางการเมืองเนี่ยแน่นอนคนมาเรียนมีความเชื่อหลากหลาย แต่ความคิดเห็นที่สะท้อนออกมาเนี่ยมันไม่ได้มาตบตีฆ่าฟันกันแต่หมายถึงว่ามันมีพื้นที่เพื่อหาแสวงจุดร่วมกัน นะครับบางทีอ้าวนักวิชาการเก่งนักลองมาเสนอที่บางทีมานำเสนอสินะอย่างวิธีการเรียนเนี่ยผมคิดว่าทุกวอจะคล้ายๆกันสมมติบทบาทความเป็นผู้นำคือ character พวกหลักสูตรวอเหล่าทัพเนี่ยข้อจุดแข็งคือพยายามจะเพิ่มขีดความสามารถการสร้างผู้นำ ในแต่ละด้านเราก็ไม่รู้ว่าเราเชี่ยวชาญด้านไหนอย่างผมเนี่ยนะบอกเนี่ยคุณเป็นอาจารย์เป็นนักรัฐศาสตร์ใช่ไหมลอง วันดีคืนดีเขายกให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีสมมุติเอาฟังดูท่านผู้ชมอาจจะนี่เวอร์ไป บางทีก็เจอโจทย์
คือเหมือนกับเป็นกิจกรรมในการเรียน
กิจกรรม สมมติว่าเกิดภาวะ ภัยพิบัติอย่างเงี้ยนะนายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจยังไงในเรื่องการระดมประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ คุณจะต้องประสานกระทรวงอะไรบ้างมหาดไทยคมนาคมกระทรวงอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เขาจะดูกลิ่นของแต่ละคน
แล้วคนเล่นเป็นบทบาทผบ.ทบ.ตัดสินใจยึดอำนาจไหมอาจารย์
โอ้หลายคนก็เชื่ออย่างนั้นคือ พยายามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ยเขาจะมองจะตั้งคำถามแย่ๆกันอย่างนี้นะ เขาหลักสูตรพวกนี้เขาพยายามให้พวกทหารเนี่ยอยู่ภายใต้การยอมรับการบัญชาการของรัฐบาลพลเรือน คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นพลเรือนโดยส่วนมากนะครับในแต่ละวอที่ฉากบทสมมุติเนี่ยเขาจะไม่ใช้ทหารถ้าไม่จำเป็นจริงๆแต่นั้นเขาก็เป็นการเตรียมว่าวันหนึ่งในอนาคตเนี่ยพวกบรรดานายทหารเหล่านี้ซึ่งคนที่เรียนเพื่อจะอย่างวอของผมเนี่ยวิทยาลัยการทัพบกเนี่ยคนที่จะมีความศักยภาพที่จะเตรียมเป็นพันเอกพิเศษนะครับซึ่งต่อไปก็จะเป็นระดับชั้นนายพลเนี่ยนะฮะสูงขึ้นไปเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องทำงานร่วมมือกับพลเรือนและจะต้องอยู่อะไร ความสัมพันธ์รัฐบาลแบบพลเรือนทหารนะครับมันเป็นทฤษฎีความมั่นคงทางรัฐศาสตร์ด้านหนึ่งนะ
มองในมุมหนึ่งเขาอาจจะเข้าใจบทบาทของกองทัพภายใต้การกำกับดูแลของพลเรือนมากขึ้นด้วยซ้ำแต่เดิมถ้าต่างคนต่างทำงานแล้วไปพอเกิดความขัดแย้งพอเติบโตไปแล้วเป็นผู้บริหารระดับสูงด้วยกันเนี่ยถ้ามันไม่เคยมีความเข้าใจกันมาก่อนเนี่ย
ถูกต้อง ใช่เขาต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าตัวเองแน่แล้วก็ไม่เคยฟังกันแต่เมื่อมาเรียนเมื่อเข้าใจวิธีคิดมันเกิดความร่วมมือไงคุณวราวิทย์ ซึ่งตรงนี้แน่นอนหลายคนอาจจะเป็นการสร้างความ connection แต่คุณวราวิทย์ต้องเข้าใจธรรมชาติมนุษย์ก็ไม่ใช่ว่าเราไปเรียนเราจะต้องดีกับเพื่อนอีกสัก100 คนมันไม่ใช่ใช่ไหมแล้วก็มีอาจจะมีกลุ่มหรือมีทัศนะอ้าวถ้าโอเคคนไหนที่มี ความคิดความอ่านที่มองแล้วว่าเป็นประโยชน์นะครับในการขับเคลื่อนหรือการคิดแผนจะพัฒนาอะไรบางอย่างร่วมกันเนี่ย สมมุติเจอโจทย์ท้าทายอะไรอย่างเงี้ย พวกอาจารย์ก็จะวางวิธีคิดให้เราว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้คุณจะตัดสินใจเป็นยังไงและสิ่งสำคัญนะผมคิดว่าหลักสูตรพวกนี้เขาไม่ได้มองเรื่องภายในประเทศเขามองเรื่องภูมิภาคหรือบริบทการเมืองโลก
ภัยคุกคามใหม่ๆ
ภัยคุกคามใหม่ๆว่าเรา
ตามนิยามที่จะต้องตามกระแสให้ทัน
โดยเฉพาะนักธุรกิจเนี่ยบางทีจะมองเรื่องปัจจัยภายในไม่พอนะบางทีปัจจัยภายนอกมันมีแทรกแซงอย่างสมมติว่ากรณีอย่างช่วงที่ผมเรียนเนี่ยเกิดสงครามยูเครนรัสเซียพอดี เขาก็สมมุติเลยกลุ่มพวกที่หนึ่งกลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มมีหลายๆกลุ่มอะนะอย่างวปอจะเป็นกลุ่มสัตว์อะไรต่างๆใช่ไหมครับเขาจะบอกคุณลองสมมุติว่าเป็นผู้นำยูเครนดิเป็นผู้นำรัสเซียดิเป็นผู้นำอเมริกาดิคุณลองใช้เลนส์เปลี่ยนกรอบถ้ามองในเรื่องผลประโยชน์ของชาติคุณจะทำอะไรเพื่ออะไร จะสร้างผลประโยชน์หรืออำนาจต่อรองของตัวเองให้กับประเทศอันนี้เขาจะมองแล้วประเทศไทยล่ะเราจะวางตัวยังไงมันจะมีการทดสอบบทที่หลากหลายนะสำหรับทดสอบความท้าทายความเป็นผู้นำไอ้อย่างเงี้ยผมคิดว่าในสถาบันถ้าสมมติว่ามันเป็นพื้นที่ที่ดีนะครับที่ว่าเราก็ได้เห็นทหารเขาคิดอะไรและขณะเดียวกันกองทัพเองเขาก็ได้ฟังว่าพลเรือนหรือคนภายนอกเขามีมุมมองยังไงบ้าง
ก็เป็นเวทีที่มาแลกเปลี่ยนกันแต่ว่าท่านจุมพลครับคือเวลาที่พูดถึงเนี่ยเราก็จะมองในมุมลบว่าคนเหล่านี้เป็นระดับชนชั้นนำเป็นอีลิท
ถูกต้องครับ